กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้วันยมสุดเรื่องราวของไรเดอร์ผู้พ่ายรัก ยามเซแฟนซ้ำบ่มาดูดำบ่มาดูดี ชีวิตไรเดอร์คนนี้เหมือนเรืออับปางกลางทะเลใจจะลองทำไมลองไปเรื่อย มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าบอยกันเพื่อนตัวของบอยมีอาชีพขับไรเดอร์กันเพื่อนเป็นคนส่งอาหารตัวของบอยไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยเขามีแฟนอยู่หนึ่งคนชื่อว่าน้องน้ำเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ สี่ร้อยซีซีได้ขาวได้อวบออกแนวเซ็กซี่งานโคตรดีงานโคตรเนียนกันเพื่อนสองคนนี้อยู่กินกันมาประมาณหนึ่งปี วันดีคืนดีตัวของบอสก็ออกไปขับรถส่งอาหารกันเพื่อนปรากฏว่าแฟนของเขานั่นก็คือน้องน้ำยกหูโทรศัพท์กริ้งกรางไปหาเขาบอกวันนี้เข้าบ้านดึกหน่อย เข้าบ้านสองทุ่มก็แล้วกัน ตัวของบอสขับรถไปได้ประมาณสองชั่วโมงกันเพื่อนตรงนี้เองเขากะจะมาเซอร์ไพรส์แฟน โดยการเข้าบ้านมาก่อนเวลาที่แฟนเขากำหนดกันเพื่อน ตัดสินใจตีรถเข้าห้องเช่ากันเพื่อนจังหวะนี้เองเขาไปเคาะห้อง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวก๊อกก๊อกก๊อกเป็นสัญญาณบอกว่ามีคนมาหากันเพื่อน ปรากฏว่าไม่มีใครเปิดกันเพื่อนไอชิบหายงานเข้าซะแล้ว เมียของเราอยู่ในห้องแท้ๆทำไมไม่มาเปิดห้องให้กันเพื่อน ตัวของน้องน้ำไม่ยอมเปิดห้องให้ เขาเอาหูแนบประตูกันเพื่อนตรงนี้เองได้ยินแต่เสียงคนร้างของบางอย่างในห้องน้ำโคคาโคคาพร้อมกับเสียงคนครางเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อน ตัวของบอสก็เลยตัดสินใจเคาะประตูย้ำไปอีกทีก๊อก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 เหมือนเร่งให้น้องน้ำมาเปิดประตูให้ แต่จู่ๆคนที่มาเปิดประตูให้ไม่ใช่น้องน้ำแต่ประการใด เป็นผู้ชายแปลกหน้ากันเพื่อน เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีกล้ามปูกันเลยทีเดียว พร้อมกับยิ้มแย่ๆพร้อมกับยิ้มแยงๆบอกว่าผมคือน้องของพี่น้ำกันเพื่อน ตัวของบอสถึงกับหัวใจหล่นลงตาตุ่มกันเพื่อน เนื่องจากว่าตัวของน้องน้ำเองไม่มีน้องแต่ประการใดกันเพื่อน ไอชิบหายมึงมาได้ยังไงกันเพื่อน สุดท้ายที่สุดตัวของน้องน้ำก็เลยเผยตัวตนออกมาจากห้องน้ำกันเพื่อน พร้อมกับสภาพผมเผ้ารุงรังกันเพื่อน ตัวของบอสสำรวจในห้องปรากฏว่าที่นอนของเขายับยุยี่กันเพื่อน ลักษณะแบบนี้มันไม่ค่อยดี เขาก็เลยเอื้อนเอ่ยถามน้องน้ำว่าเกิดอะไรขึ้นน้องน้ำก็เลยหัวเราะกลบเกลื่อนกันเพื่อนเฮ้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 ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรพี่ ตัวของบอสถึงกับหัวร้อนหัวเสียกันเพื่อน ตะโกนกลับไปหาน้องน้ำดังๆ บอกอย่าตลกเดี๋ยวมึงดังเบี้ยวกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป น้องน้ำเห็นตัวของบอสเสียงดังก็เลยจุปากบอกว่าใจเย็นๆไม่มีอะไรพี่เดี๋ยวข้างห้องได้ยินกันเพื่อน เรื่องราวของหนุ่มไรเดอร์ที่โคตรอีลุงตุงนางเรื่องนี้จะจบลงแบบไหนบทสรุปสุดท้ายใครกันแน่ที่อยู่ในห้องกับน้องน้ำคลิปนี้มีคำตอบ เชิญสดับรับฟังเรื่องราวของหนุ่มไรเดอร์ผู้พ่ายรักกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เทศบาลเมืองปากเกร็ดกันเพื่อนตำบลปากเกร็ดอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าบอยกันเพื่อนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผมขอใช้ชื่อเล่นก็แล้วกันกันเพื่อน ตัวของบอสเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีกันเพื่อน เขามีอาชีพขับรถส่งอาหารกันเพื่อน เขาขับแบบนี้มาหลายปีแล้วกันเพื่อน วันดีคืนดีย้อนกลับไปเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้ว ตัวของบอสก็ไปส่งอาหารที่ออฟฟิศแห่งหนึ่งก็เลยเจอเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องน้ำกันเพื่อน ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันอายุประมาณ สามสิบ ปี เป็นสาวสวยหน้าตาดี นมประมาณ สี่ร้อยซีซี ได้ขาวได้อวบออกแนวเซ็กซี่กันเพื่อน ตัวของน้องน้ำเห็นว่าบอสหล่อกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยมีการแลก connect กันมีการแลกเบอร์แลกไลน์หลังจากนั้นสองคนนี้ก็พูดคุยกันกันเพื่อนสองคนนี้ตกล่องป่องชิ้นกันกันเพื่อนตัวของบอสก็เลยเก็บเสื้อผ้าแพ็คใส่กระเป๋าสะพายตัวเลงตัวเลงมาอาศัยอยู่ในห้องของน้องน้ำกันเพื่อน ตัวของบอสแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กับน้องน้ำน้องน้ำ test ระบบแล้วมองว่าตัวของบอสผ่านกันเพื่อนเขาก็เลยให้บอสมาอาศัยอยู่กับเขาในฐานะของคู่รักในฐานะของผัวเมียกันเพื่อน จังหวะนี้เองสองคนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบหวานแหววกันเพื่อนมีออกไปเที่ยวกันบ้างมีออกไปดูหนังกันบ้างกินข้าวฟังเพลงลักษณะเป็นแบบนั้นไปชีวิตเหมือนจะราบรื่นชีวิตเหมือนจะดีแต่สุดท้ายท้ายสุดความรักครั้งนี้ก็จบลงกันเพื่อนความชิบหายไวป่วงเข้ามาเยือนย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วกันเพื่อนตัวของน้องน้ำเขาชอบตีแบดเขาก็เลยไปที่สนามแบดกันเพื่อนจังหวะนี้เองมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของน้องน้ำคนคนนี้ชื่อว่าสองกันเพื่อนเรียกเป็นชื่อเล่นก็แล้วกันตัวของสองเป็นเด็กหนุ่มกันเพื่อนอายุเพียงยี่สิบปีหน้าตาดีมีกล้ามมีมัดตรงนี้เองตัวของน้องน้ำรู้สึกทัดใจกันเพื่อนรู้สึกชอบผู้ชายคนนี้กันเพื่อนตัวของน้องน้ำตีแบดไปก็มองตัวของสองไปกันเพื่อนตาเป็นมันแววกันเลยทีเดียวจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำกับสองก็มีการพูดคุยกันกันเพื่อนสอนกันตีแบดตัวของสองเขาตีแบดเก่งกันเพื่อนเขาก็เลยมาสอนน้องน้ำสอนน้องน้ำให้จับกระเจียวให้ไม่ใช่นับยอกยอกให้จับไม้แบดกันเพื่อนมีการประกบข้างหลังกันเพื่อนเอาไม้ตวัดกอดแกว่งมีการเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ถูไถบริเวณล่องตูดสร้างความเสียวซ่านให้กับน้องน้ำกันเพื่อนตีไปร้องไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยมากหลายมากหลายลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนสองคนนี้ฝึกแบดกันอยู่ประมาณ สองสาม อาทิตย์กันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำรู้สึกดีกันเพื่อนก็เลยมีการแลกเบอร์แลกไลน์บอกว่าวันไหนว่างๆไปเล่นที่ห้องพี่ก็แล้วกันหลังจากนั้นมันก็ได้เวลาเหมาะกันเพื่อนในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวของบอสออกไปทำงานไปขับไรเดอร์ในช่วงบ่ายๆกันเพื่อนเขาออกไปตั้งแต่บ่ายแก่ๆจังหวะนี้เองเขาขับรถอยู่กันเพื่อนปรากฏว่าตัวของน้องน้ำยกหูตระกริ้งกลางไปหาตัวของบอยกันเพื่อนบอกเธอจ้าเธอจ๋าที่รักจ้าตรงนี้เองเข้าบ้านดึกๆหน่อยบอกให้บอสเข้าบ้านสักสองทุ่มก็แล้วกันจะได้เงินเยอะๆตัวของบอสก็ไม่ได้ว่าอะไรคิดว่าน้องน้ำโทรมาพูดมาคุยมาเล่นด้วยกันเพื่อนเขาก็ขับรถไปเรื่อยๆกันเพื่อนปรากฏว่าช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นกันเพื่อนตัวของบอสนึกขึ้นได้ไอชิบหายยังไม่ซักผ้ากันเพื่อนผ้าเต็มห้องกันเลยทีเดียวจังหวะนี้เองเขาก็เลยหุนหันพลันแล่นกันเพื่อนตัดสินใจตีรถกลับมาที่ห้องกันเพื่อนโดยไม่ได้บอกน้องน้ำทันทีที่มาถึงห้องตรงนี้ตัวของบอสก็เลยไปเคาะห้องกันเพื่อนให้น้องน้ำเปิดประตูให้ก๊อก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 เป็นสัญญาณบอกว่ามีคนมาหากันเพื่อนเคาะไปสามทีปกติน้องน้ำจะเปิดเลยกันเพื่อนปรากฏว่าวันนี้มันแปลกวันนี้มันเปลี่ยนไปกันเพื่อนไม่มีใครมาเปิดประตูให้ตัวของบอสถึงกับงงกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจใช้หูแนบประตูดูกันเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องจังหวะนี้เองเขาได้ยินเสียงคนคุยกันในห้องน้ำกันเพื่อนมีเสียงล้างบางอย่างในห้องน้ำเสียงดังเจ๊าะแจ๊ะเจ๊าะแจ๊ะโชกโชกโชกลักษณะเป็นแบบนั้นไปเหมือนเสียงสาดน้ำถูไถบางอย่างกันเพื่อนพร้อมกับเสียงร้องครวญครางเบาๆ ย โอ้ยโอ้ยเสียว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 ลักษณะแบบนี้ก็มีกันเปื้อน สร้างความหลอกความหลอนให้กับบอยกันเปื้อนจังหวะนี้ตัวของบอสไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเปื้อนตัดสินใจเคาะประตูเป็นการใหญ่ก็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 รัวเป็นลูกระนาดกันเลยทีเดียวกันเปื้อนเพื่อให้คนในห้องเปิดประตูให้กันเปื้อนหลังจากนั้นไม่นานเสียงเปิดประตูก็ดังขึ้นแกรกตัวของบอสก็เลยเข้าไปในห้องกันเปื้อนสิ่งที่เขาเห็นถึงกับหัวใจหล่นอยู่ตะตุ่มกันเปื้อนเนื่องจากว่ามีชายแปลกหน้ามานั่งเออเออมานั่งอื่นๆอยู่ในห้องของเขากันเปื้อนตัวของบอสก็เลยเอื้อนเอ่ยถามผู้ชายคนนั้นว่ามึงเป็นใครกันเปื้อนผู้ชายคนนั้นบอกว่าผมชื่อสองเป็นน้องของพี่น้ำกันเปื้อนไอชิบหายน้องน้ำไม่มีน้องตรงนี้เองตัวของบอสยิ่งช้ำหนักไปกว่าเดิมมึงบอกกูมาตลอดว่ามึงเป็นลูกคนเดียวแล้วมีผู้ชายโผล่มาเป็นน้องของมึงได้ยังไงกันเปื้อนตัวของบอสถึงกับตะโกนถามน้องน้ำกันเปื้อนซึ่งอยู่ในห้องน้ำบอกอีน้ำมึงออกมาอีน้ำมึงออกมาใครอยู่ในห้องจังหวะนี้เองน้องน้ำก็ออกมาจากห้องน้ำกันเปื้อนเผยตัวตนออกมาอยู่ในสภาพผมเผ้ารุงรังกันเปื้อนบริเวณหว่างขามีน้ำเฉอะแฉะบอกเข้าไปเยี่ยวมากันเปื้อนตัวของน้องน้ำหัวเราะกบเกลื่อนกันเปื้อน <laughs> เฮ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่น้องชายมาหาเท่านั้นกันเปื้อนตัวของน้องน้ำหัวเราะดังลั่นกันเปื้อนตัวของบอสอดรนทนไม่ไหวตะโกนกลับไปมึงอย่าตลกเดี๋ยวดังเบี้ยวกันเปื้อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปข่มขู่น้องน้ำกันเปื้อนเดี๋ยวจะต่อยหน้าให้เดี๋ยวจะตีดังให้กันเปื้อนตัวของน้องน้ำได้ยินเสียงบอสโวยวายตรงนี้เองเธออดรนทนไม่ไหวกันเปื้อนเดี๋ยวข้างห้องได้ยินเดี๋ยวเรื่องแดงกันเปื้อนเธอก็เลยจุปากเบาๆกันเปื้อนเอามือขึ้นมาหนึ่งนิ้วพร้อมกับวางไปที่ปากแล้วบอกว่าจุจุจุอย่าเสียงดังไปเดี๋ยวข้างห้องได้ยินกันเปื้อนสร้างความหัวเสียสร้างความหัวร้อนให้กับตัวของบอสเป็นอย่างยิ่งตัวของบอสมองไปรอบๆห้องสำรวจโดยทั่วๆพบว่าบริเวณที่นอนที่เขาเคยนอนตรงนี้เองยับยุยี่กันเปื้อนเหมือนมีการสู้รบกันเหมือนมีการเล่นอะไรกันบางอย่างกันเปื้อนตัวของบอสถึงกับชีช้ำกระหล่ำปีกันเปื้อนไอชิบหายมึงทำอะไรกันที่นอนถึงได้ยับขนาดนี้กันเปื้อนหลังจากนั้นตัวของบอสก็เลยตัดสินใจกันเปื้อนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพร้อมกับบันทึกคลิปแล้วก็เผยแพร่เรื่องราวนี้ลงไปในโลกโซเชียลกันเปื้อนทันทีที่เรื่องราวนี้ถูกถ่ายทอดลงในโลกโซเชียลผู้คนมากมายก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเปื้อนบอกว่าตัวของบอสถูกสวมเขาบอกว่าเมียของบอสเล่นชู้กันเปื้อนชาวเน็ตฟันธงว่างานนี้ยับแน่นอนกันเปื้อนนานฝักชีของน้องน้ำถูกลื้อแน่นอนกันเปื้อนลักษณะแบบนี้มีการ something มีการสแวกแก๊กกันกันเปื้อนตัวของบอสพอรู้แบบนี้เขาไม่รู้จะทำยังไงดีเขาก็เลยตัดสินใจเลิกลากับน้องน้ำกันเปื้อนณขณะนี้เองตัวของบอสเก็บข้าวเก็บของซัดเสพเนจรออกจากห้องของน้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเปื้อนเหมือนว่าเรื่องราวนี้มันจะจบแบบนี้กันเปื้อนเนื่องจากว่าคลิปที่ตัวของบอสถ่ายทอดลงในโลกโซเชียลไม่มีการทำร้ายกันกันเปื้อนแต่ความจริงเบื้องลึกเบื้องหลังมันมีมากกว่านั้นหลังจากตัวของบอสถ่ายคลิปตอนที่น้องน้ำทำปากจู้จู้แล้วก็ตัดจบไปแต่ความจริงมันมีอะไรมากกว่านี้กันเปื้อน หลังจากนั้นตัวของบอสได้ไปทำร้ายตัวของสองกันเพื่อน มีการต่อยไปที่หน้ามีการเอามีดข่มขู่กันเพื่อน อัดไปหลายทีถึงกับดั้งเบี้ยวดั้งแตกกันเลยทีเดียว ตอนแรกตัวของบอสข่มขู่น้องน้ำบอกอย่าตลกเดี๋ยวดั้งเบี้ยวคนที่ดั้งเบี้ยวจริงๆคือสองกันเพื่อน หลังจากเขาเลิกอัดคลิปเขาได้ไปทำร้ายตัวของสองกันเพื่อน ตีไปหลายทีเตะไปหลายครั้งกันเพื่อน สร้างความปวดร้าวและบาดเจ็บให้กับตัวของสองกันเพื่อน ตัวของสองถึงกับร้องครวญคราง เอ้ย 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 พี่จ้าพี่จ๋าตีผมทำไมผมแค่แวะมาเล่นกับพี่สาวผมเท่านั้นเองแต่เล่นแรงไปหน่อยที่นอนมันก็เลยยาวกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป หลังจาก สามสี่ คนนี้แยกย้ายกันกันเพื่อน ปรากฏว่าตัวของสองกันเพื่อน ตัดสินใจไปแจ้งความจับตัวของบอสกันเพื่อนในข้อหาทำร้ายร่างกายที่สภ.ปากเกร็ดกันเพื่อนณขณะนี้ตัวของบอสมีคดีติดตัวนั่นก็คือคดีทำร้ายร่างกายอัตราโทษสองปีกันเพื่อนแม้ว่าตัวของบอสกับน้องน้ำจะเลิกลากันไปแล้วแต่เรื่องนี้มันยังไม่จบต้องไปสู้รบกันในศาลต่อกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวที่โคตรอีลุงตุงนางของรักสามเศร้าเราสามคนที่จบด้วยการแยกย้ายกันกันเพื่อนแยกย้ายกันไปเติบโตไม่มีอะไรมากไปกว่านี้คดีทำร้ายร่างกายตรงนี้เป็นคดีเล็กน้อยเดี๋ยวก็คงเคลียร์กันได้กันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนสำหรับใครที่ขับไรเดอร์เวลาออกไปรับงานเวลาออกไปส่งงานแวะมาดูเมียบ้างกันเพื่อนอาจจะมีเธอมีฉันแล้วอาจจะมีเขากันเพื่อนตรงนี้เองไม่ใช่เขาที่เป็นคนอื่นแต่เป็นเขาบนหัวอาจจะโดนเมียสวมเขาเหมือนกับบอสก็เป็นไปได้ให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกคนสมัยนี้รักง่ายหน่ายเร็วกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม